สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family Srithapthai นะครับผม อีกหนึ่งวันนะครับของการเดินทาง อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม พ่อใหญ่นะครับหลังจากที่ไปแห่อยู่ที่ อำเภอองครักษ์จังหวัด นครนายกนะครับวันนี้วันที่สิบหก ก็ สิบหกพฤศจิกายนนะครับมาแห่ที่ บ้านคำเนียมนะครับผม อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้พ่อใหญ่กำลังจะลงรถนะครับ ก็ได้น้องปาล์มมาเป็นลูกมือนะครับ วันนี้เราพักที่โรงเรียนนะครับ ก็มากันสองเชือกด้วยกันนะครับกับพลายโอเล่ โอ้อยู่ไกลกันเลยครับผม เมื่อกี้ชวนพลายโอเล่นะครับบอกว่าให้มา ลงด้วยกันนะครับผม ลงมาแล้วครับ โอ้ หิวแล้วพ่อใหญ่บอกว่าหิวแล้ว เอาลงมัดขาเลยปั๊ม วันนี้เราจะเอาไปกินหญ้าข้างในนะครับผมหญ้าที่สวยนะครับที่โรงเรียน เด็กนักเรียนก็ฮือฮานะครับผม เอามาเร็วพ่อใหญ่เร็ว มากินหญ้าเร็ว มามามาพ่อใหญ่มา หญ้าเยอะมากครับผม เอาเชือกคอก่อน ถอดออกเลยเออ เชือกคอออกแล้วก็ใส่ปอก วันนี้เราได้ที่พักอย่างดีนะครับผม โอ้พ่อใหญ่มาถึงนะครับ ม้วนหญ้าเป็นหอบเป็นหอบเลยนะครับผมหญ้าสวยนะครับ ออกสองเส้นเลย พ่อใหญ่ เดี๋ยวให้ควานเขา ถอดเชือกก่อนจะได้กินหญ้าอร่อยๆ อ่าใส่ปลอกขา เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้ ฮะ บอ เอาในวันทัดบอ อาหารช้างมาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ก็มีต้นกล้วยนะครับต้นอ้อย มาพักผ่อนเต็มที่เลยครับตอนนี้
ครับผม ครับเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเลย ช่วงเที่ยงเที่ยงก็ นั่นเลยครับเรียบร้อยจะกินข้าวกินน้ำเร็ว
ได้ได้เดี๋ยวเอาช้างไปโชว์ข้างในครับ เที่ยงเที่ยงบ่ายโมงเนาะพอดีเนาะ
ครับผม ข้าวของเครื่องให้พ่อใหญ่ก็เตรียมพร้อมไปหมดละ
ได้ครับ ครับผม ได้ครับได้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะแยกย้าย พาช้างพ่อใหญ่ไปพักผ่อนกันนะครับที่รถนะครับนุ่น อขอกำลังใจด้วยนะครับ ถูใหญ่เลยนะครับพ่อใหญ่ตอนนี้ มาถึงก็ได้ไปอาบน้ำที่ข้างในวัดนะครับออกมาก็ ถูต้นไม้ครับ กินต้นกล้วย ก้านมะพร้าว ของชอบนะครับผม วันนี้เรามาสองคนกับควานปาล์มนะครับ นี่เราจะตัดให้กินทีเดียวเลยนะครับผม เพราะว่า กำหนดแห่บ่ายสามนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงแล้วครับผม ตัดให้กินทีเดียว จะได้อิ่มนะครับจะได้มีแรง ต้นกล้วย มีน้ำเยอะครับผม พ่อใหญ่ อร่อยใหญ่เลยนะครับ อ่าถูอีกแล้ว วันนี้ได้ทำเลดีมากนะฮะ พักข้างในโรงเรียนนะครับผม สถานที่กว้างขวางดีครับ จอดรถจอดเรือก็ง่ายครับผม มีร่มใส่แยงช้างง่ายๆนะครับ สะดวกสบาย เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ วันนี้ น้องปาล์มก็ทยอย ตัดต้นกล้วยให้กินนะครับ ก็แจ้งแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ละแวกนี้นะครับผม มาหาพ่อใหญ่ได้นะครับ บ้านคำเนียม อำเภอกันทรารมจังหวัด ศรีสะเกษครับ อยู่ที่วัดสุวรรณารามนะครับผม บ้านคำเนียมนะครับ อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม พ่อใหญ่อร่อยแน่นอนครับวันนี้ ครับผมวันนี้เรามากันสองคนนะครับ กับควานปาล์มนะครับฟูจิอยากมานะครับแต่ว่าไปโรงเรียนนะครับผม วันนี้ฟูจิเลยพลาดนะครับงานนี้นะครับผม ก็มากับพลายโอเล่นะครับสองเชือกครับเดี๋ยวรอชมขบวนแห่สวยๆงามๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เราก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ